สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวัน จะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเหรียญของตัว ETH หรือว่า Ethereum นะว่า มีมุมมองไอเดียในการเทรดอย่างไรรวมถึงอัปเดตแต่ละคลื่นคร่าวๆนะครับก็หลังจากที่อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อน ในส่วนของตัวราคาก็ ไม่ผ่านแนวต้านที่ให้ไว้นะ1656นะครับไม่ผ่าน พอไม่ผ่านแล้วก็ เหมือน พอไม่ผ่านปุ๊บราคาก็ลงมาทดสอบแนวรับที่ให้ไว้ที่1613ถึง1625ก่อนที่จะเด้งนิดนึงแล้วก็ลงมาตรงนี้เป็นแนวรับ target ที่ให้ไว้แล้วก็เด้งตรงนี้ใครที่ได้ sell ตรงนี้มาก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 4% ได้แล้วก็มาดัก buy ตรงนี้เนี่ยลงมาพอดีเป๊ะเลยแต่แล้วก็ดีนะตรงนี้น่าจะได้ รอบนี้อยู่ ระยะสั้นเดี๋ยวเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบ การวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับสามารถกดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ และเลื่อนมาที่ด้านล่างจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผน จะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำ นะครับจะเป็นการอัปเดตมุมมองสถานการณ์รวมถึงไอเดียในการเทรดโดยเฉพาะใครที่เทรดในส่วนของตัวทองคำเราจะมีเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็มีแผนการเทรด รวมถึงแนวการเทรดให้ด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะ ได้มุมมองการเทรดก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะได้มีเพื่อนเทรดมีเพื่อนแชร์มุมมองนะครับ ใครที่เทรดคนเดียวอยู่ ในส่วนของ คนที่มีบัญชี exness อยู่แล้วนะครับก็สามารถคลิก แจ้ง ทักแชทไปหาเจ้าที่ทาง exness แจ้งย้ายหมายเลขผู้ดูแลมาที่หมายเลข 11631383 นะครับหรือว่าทักเข้ามาสอบถามทางแชทในเพจหรือไลน์กลุ่มก็ได้ครับตรงนี้ ถึงขั้นตอนการย้ายนะครับในส่วนของคนที่เป็นมือใหม่ อยากจะเริ่มต้นลองเทรดนะครับคริปโตทองคำหุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นจีนดัชนีหุ้นยุโรปก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน นะครับราคาบิตคอยน์เมื่อวานก็ตามแผนอยู่นะใครที่ sell หรือ short มาราคาลงมา ใกล้ๆ low เดิมแต่ลงมาไม่ถึงเป้าที่ให้ไว้แล้วก็มีการดีดกลับ ครับตอนนี้มุมมองก็มีการเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเดิมเมื่อวานมองลงเป็น non นะครับใครที่ได้ดูคลิป เดี๋ยววันนี้เรามาดู Ethereum กันบ้าง ในส่วนของ Ethereum นะครับ <coughs> ขอไปครับ ในส่วนของภาพของ Time Frame Month ในภาพของ Time Frame Month เนี่ย เราวางเป้าไว้ตรงนี้ยังลงมาไม่ถึงนะเดี๋ยวเรา มาดูตรงนี้นิดนึงเดิมเราจะตามเป็นโครงสร้างของ segment ที่4นะครับถ้าเกิดใครจำได้ตรงนี้ size degree เริ่ม โอเคสมส่วนแล้วพร้อมที่จะขึ้นเหลือแค่มันกลับตัวซึ่งถ้ามันปิดแบบนี้ได้เนี่ยอีกประมาณ4วันเนี่ยเดือนหน้าถ้าลุ้นปิดเขียวได้นี่อาจจะลุ้น segment ที่5ได้เนี่ยลุ้นปิดแท่งเขียว ลุ้น segment ที่ 5 ได้ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยระวังนะเพราะว่าขนาดไซส์มันเริ่มมีความใหญ่ มันอาจจะเป็นไอเดียที่ 1 นะครับ ทบทวนนะก็คือเราอาจจะตามเป็น A B C D ตามตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีขึ้นขา E อีกขาหนึ่งเนี่ยตามเป็นเทรนตรงๆแบบนี้เลย E ไอเดียที่ 1 กับไอเดียที่ 2 ก็คือ ตรงโครงสร้างชุดนี้มีการแยก segment นะครับ แต่โครงสร้างตรงนี้อาจผมมองว่าควรจะมีความใหญ่กว่านี้ ตรงนี้อาจจะเป็นขา A แรกนะ A วงเล็บ ตรงนี้เป็น A น้อย rebound B น้อย ทั้งหมดนี้คือขา C แล้วเดี๋ยวจบ B วงเล็บตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมีขึ้นขา C วงเล็บ อันนี้จะเป็นการแยกโครงสร้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแค่ loop ย่อยของ B ในไอเดียที่ 2 กับไอเดียที่ 3 ก็คือเคสของภาพใหญ่ยังไม่จบ แต่ผมให้น้ำหนักของเคสนี้น้อยนะ ก็คือตรงนี้อาจจะเป็น A B C แล้วตรงนี้เป็นแค่ขา D แล้วเดี๋ยวมีขา E นะซึ่งค่อยๆลงมา ซึ่งผมมองว่า ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ให้น้ำหนักน้อยนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันส่วนตัวตามเป็นเคสแรกนะครับ ก็มุมมองของในส่วนของขาที่ 4 หรือว่าขา D เดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame ในส่วนของ time frame week กันนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าราคามีการปรับลงมาเป็นโครงสร้างย่อยก็คือ A น้อย rebound B น้อย C น้อย เราตามขา C ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้า C จบมันก็จะสนับสนุนไอเดียที่เราตามโครงสร้างของ segment ที่ 4 ได้ดี อย่างน้อย week ปิดเขียวก็ได้นะครับ สัญญาณที่ดีก็คือตรงนี้นะครับ สัปดาห์ก่อนหน้า2สัปดาห์ก่อนนะมีการปิดเป็นไส้ แต่ว่ายังมีแรงขายซึมลงมาอีกแล้วก็เริ่มมายืนนะ ก็ลุ้นให้สัปดาห์หน้าแล้วกัน ก็ยังพอมีลุ้นที่จะจบได้อยู่นะของขา C ตอนนี้ถ้าเราตามตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ทั้งหมดนี้คือ C ตอนนี้ C อยู่ที่ว่า C จบหรือยัง ซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วราคาเนี่ย ผมดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นโครงสร้างของ Impulse ให้น้ำหนักของ non นะ ก็คืออยู่จะเป็นชุด combination หรือเป็น non ที่เป็น non small ก็คือเป็น A rebound B ตัวนี้เป็น C นะครับ เป็น X เป็น A เป็น B อันนี้อาจจะเป็นขา C แล้วเดี๋ยวอาจจะมีดีดขา D สั้นๆ แล้วก็มี E ก็หมายความว่าจะค่อยๆเป็นโครงสร้าง sideway และจบขึ้นแบบนี้ก็ได้ไอเดียที่1แต่ส่วนตัวเนี่ยให้น้ำหนักของเคสนี้มากที่สุด กับไอเดียที่2 เพราะว่าราคามันเริ่มมีความไม่ได้ลงก็คือไม่ได้มีแรงขายเยอะลงน้อยแล้วนะครับ เริ่มมีความลังเลหมายความว่ามีแรงซื้อแรงขายสู้พอๆกันเนี่ยราคามันยืนอยู่ตรงนี้นะครับ กับอีกเคสหนึ่งอันนี้จะโหดหน่อยก็คือลงมาเป็น non small เลยนะครับ ตรงนี้คือ x นะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือ A แต่ตรงนี้คือ B แล้วเดี๋ยวจะมี C ซึ่งขา C เนี่ยสามารถลงได้ลึก แต่อย่างที่ผมหรือ x ที่ยังไม่จบนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นโครงสร้างแบบนี้ ตัวนี้คืออาจจะเป็นแค่ขา x ที่จบ และทั้งหมดนี้คือกำลังลงขา A อีกขาหนึ่ง B C อันนี้จะเป็นเคสที่ปรับลึก เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยสิ่งที่เลือกจะบ่งบอกว่าจะเป็นเคส1เคส2ก็คือการย่อชุดนี้ นะครับ การย่อชุดนี้ตอนนี้เราวัดดูว่าย่อมาเท่าไหร่นะ วัดทั้งชุดนะครับ จะเห็นว่าราคาย่อมาประมาณเกือบๆ 80% ถือว่าแรงขายเยอะพอสมควรเลย นะครับ แต่เริ่มปิดแบบนี้ได้แต่ลุ้นอีกประมาณ 5 วันนะครับของ time frame week ทีนี้เรา drop ไปดูโครงสร้างของ time frame นี้ต่อ เดี๋ยวเรามองเป้า rebound ที่ชุดนี้นะ แต่มันมาไม่ถึงนะมันลงมาก่อน X ใช่ไหมถ้าเคสที่เราตาม A B C ตอนนี้ C อาจจะจบที่โครงสร้าง ชุดนี้ก็ได้1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment แล้วตอนนี้อาจจะ rebound ขา D นะครับนี่ผมเป็นสีก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับ ก็คือ ตอนนี้เราจะตามโครงสร้างของ ชุดนี้ A นะโทษครับตัวนี้คือ X C X A B C เนี่ย D เราจะตามโครงสร้างของขา D ชุดนี้ก็คืออาจจะเป็น A ย่อย แล้วก็เดี๋ยวย่อ B C เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามตรงนี้ เพราะฉะนั้นมองระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการ rebound ได้ต่อนะครับ แล้วก็อาจจะ rebound ได้ต่อ อย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าเป็นมุมมองของ D of triangle จริงๆ ชุดนี้นะครับควรถึง 50% ของการ retest ก็ target ในการขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ 1615 1628 นะครับเป็น target เพราะฉะนั้นตอนนี้ของ day มีแท่งกลับตัวแล้ว ใครที่รับความเสี่ยงได้อาจจะในการเล่นหน้า buy นะไปลุ้นเป้าด้านบน อาจจะรอย่อหรือเข้าไม้เล็กๆก่อนก็ได้นะครับ มีโอกาสที่ segment ตรงนี้จะจบและเป็นรอบการ rebound ของขา D นะครับ เพราะตรงนี้มันเริ่มมีความใหญ่และรวมกับไซส์ของตรงนี้มันเริ่มสั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอ drop ไปดู4ชั่วโมงทีหนึ่ง ชุดนี้ ซูมดูตรงนี้นิดนึง ในส่วนใครที่สนใจการวิเคราะห์แบบคลื่นแบบละเอียดเนี่ยเรารอดูคลิปของวันเสาร์ได้นะครับวันอาทิตย์ผมจะอัปเดต มุมมองของคลื่นแบบละเอียดไปให้ ตรงนี้แล้วราคามี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ซึ่งถ้าดูโครงสร้างตรงเนี้ย มันถ้าตรงนี้เป็น impulse รูปตรงนี้มันมีรูปแบบของการสะสมราคานะแต่มันไม่เกิดขึ้น 5 extension ซึ่ง ถามว่าเป็น impulse ได้ไหมก็อาจจะเป็น impulse ได้แต่ว่าไม่ได้สวยมากถ้าให้คะแนนก็ไม่ได้คะแนนเยอะนะครับแต่2โอเค retest ลึกถ้าตรงนี้เป็นขึ้น1 2 3x แล้วก็4แล้วก็ลงมา5ในส่วนของถ้าชุดนี้เป็น impulse ใช่ไหม ลองเช็คเป้าขึ้นขยายนิดนึงครับ คลื่นขยายมีโอเคผมถือว่าเป็น impulse ที่ใช้ได้นะครับเป็น impulse ที่ใช้ได้3ก็ขยายนะครับแต่ว่า2มันไม่ได้อยู่ในบริบทของการเก็บของอันนี้ก็คือข้อสังเกต แต่ถ้ามาเป็น non เนี่ย เป็น non ก็คือ A B C X อาจจะมี A ย่อยตรงนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นเช็คที่เราตามนะแล้วก็ B ในรูปโครงสร้างชุดนี้เราตามขา B A B C X A B C ตอนนี้เราตามขา C ใช่ไหม A B C X A B C ตามขา C ชุดนี้ ขา C ตรงนี้ มีโครงสร้างย่อยนะครับซึ่ง อาจจะจบที่ตรงนี้นะครับขา C ตรงนี้ มี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment เราไปดู4ชั่วโมง ในส่วนของโครงสร้างของ day มันมีผมให้2ไอเดียแบบนี้แล้วกันก็คือ การจะเกิด triangle ในรูปแบบของ communication triangle จะเป็นชุดสุดท้ายเสมอก็คือไอเดียที่1ก็คือ จบที่ชุดนี้ไปเลยแล้วก็ตรงนี้ขึ้นขา D กับขา C ยังไม่จบขา C ภาพขาลงก็คือตรงนี้ A rebound B C X A B C D E อาจจะค่อยซึมลงแบบนี้ก่อนนะค่อยจบก็ได้อันนี้ไอเดียที่2นะ ไอเดียที่2แต่ทีเนี้ยผมมองว่าที่ผมมองให้หลักของเคสจบเพราะเห็นว่า day มีปิดเขียวได้แล้วลุ้นตรงเนี้ย ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะจบ มีโอกาสที่เราจะได้เห็นรอบการ rebound ส่วนตัวให้น้ำหนักไปทางหน้า buy นะครับหน้างานตัวนี้นะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าชุดเนี้ยมันจะมีโอกาส rebound จบหรือยังเราไปดู4ชั่วโมง4ชั่วโมงตรงนี้เราเห็นแล้วราคาเนี่ย มีการปรับ1 segment 2 segment 3 segment ตรงนี้อาจจะเป็น segment ที่4แต่ว่ายังดีก็คือยังขายน้อยถ้ายืนได้นะมีโอกาสที่อาจจะลุ้น segment ที่5ได้นะครับอย่างน้อยๆก็อาจจะเล่นอีกขาหนึ่งแต่ถ้าโชคดีจบก็อาจจะเล่นรอบ rebound รอบแรงนะครับอาจจะใช้ low นี้เป็นจุดออกหรือ low นี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ไอเดีย นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียในการเทรดผมก็เลยมองว่าถ้า1ชั่วโมงเนี่ยถ้าราคาย่อมาไม่หลุดโซนนี้ นะครับไม่หลุดโซนนี้เนี่ยแนวแรกเนี่ยน่าสนใจ ในการเข้าหรือใครจะเข้าก่อนก็ได้นะครับ1577นะครับเป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวอาจจะเข้าก่อน1ไม้ไปลุ้นเป้าตรงนี้ได้เลย อันนี้ถ้าแนวปรับเล็กก็คือโซนนี้ นะครับ1562แนวนี้เพราะฉะนั้นถ้าราคาจะขึ้นต่อไม่ควรหลุดตรงนี้แต่ระวังนะราคาอาจจะเด้งขึ้นลงต่อและพรวดมาตรงนี้ได้1546อาจจะมีการลงอีกชุดขาหนึ่ง1546แต่ตรงเนี้ย อาจจะลุ้นกลับตัวหรืออาจจะเป็นการเด้งขึ้นลงต่ออาจจะเล่นสั้นๆไปก่อนนะครับเล่นสั้นๆไปก่อน ส่วนแนวต้านนะครับถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้เลย1605อาจจะมีย่อ หรือพักตัวได้ นะครับแต่ระวังถ้าเกิดว่ามันเป็นโครงสร้างของชุดของการ rebound อาจจะ rebound ไปหา1619ถึง1628ได้เลยแล้วก็ถ้าเป้าไกลๆก็1642อันนี้คือ รอบที่ขา sell ต้องระวังนะครับส่วนตัวมองว่าหน้า buy หรือว่าหน้า short เนี่ยตรงนี้น่าสนใจในการหาจังหวะเข้าเพื่อไปลุ้นเป้า target ศูนย์ด้านบน มองประมาณนี้สำหรับ Ethereum ก็หวังว่าจะเป็น ไอเดียที่เป็นประโยชน์ไม่มากน้อยนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยและสุดท้ายขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ